ครับตอนนี้อยู่เกม Terminus ผมไม่เข้าใจว่าเป็นเกมแนวอะไรแต่ น่าสนใจ Story Mode ใช้ Unreal 5 ด้วยนะ กราฟิกสวยแน่นอนครับไม่ต้องห่วง แต่คอมผมเนี่ยไหวเปล่า ต้องติดตามดู School of Digital Arts ทีมโรงเรียนทำหรือเปล่าเกมนี้
Ok. Tu es arrivé sur les quais?
อยู่ข้างในหรือยัง
Bientôt, je suis en chemin.
ยังกำลังไป
Vite, mes capteurs commencent à s'emballer.
เร็วๆนะ เซ็นเซอร์เริ่มบ้าคลั่งมาก เซ็นเซอร์เริ่มเป็นเพี้ยนแล้ว น่าจะแปลว่าพนักงานเท่านั้น เกมงบน้อยครับแอนิเมชันยังแข็งๆอยู่ นี่กูเหรอเนี่ย เอ้าทำไมเดินไม่ได้อะ ฮัลโหล เฮ้ย ทำไมเดินหน้าไม่ได้อะ อะไรของแม่งวะ เกม ไอ้เหี้ยแม่งหลอนจัด จะบอกนะ บังคับใช้จอย เชี่ยบังคับใช้จอย โอเคงั้น ใช้จอยนะครับผมจะเสียบจอยไปนึง ไม่นึกว่าจะต้องใช้จอยนะ จัดไป แต่คุณให้ผมใช้จอยก็ได้ อันนี้วิ่ง อันนี้ทำอะไรลงอ่ะ ผมไม่รู้ว่ะ มีคนสูบบุหรี่ด้วย ต่อต้องลงไปอันนี้อะไร
J'ai comme l'impression que la maintenance, c'est pas ça.
ดูเหมือนว่าทางเข้ามันจะขาดอะไรบางอย่างไป จะรู้ไหมล่ะ เชียอะไรเนี่ย อันนี้วิ่ง โอเคลงแม่งเลยไม่รู้ไปไหนละ ติดแหลกนิดนึงนะครับ ดูทรงน่าจะกินสเปคใช้ได้ ไม่รู้นะนี่ตัว demo หรือว่าตัวเต็มนะแต่ถ้าเป็นตัวเต็มก็คงเป็นเกมแบบสั้นๆ ถือว่าได้ test project เกมของบ้านเขา
T'as tout de même à dire qu'il aurait été plus rapide de passer par l'entrée principale.
ต้องบอกเลย นะว่า ที่เนี่ยมัน เป็นอะไรที่ดีมากเลย
À chauffer, là.
Avec ce qui s'est passé la semaine dernière, je m'en serais douté, ouais.
รู้สึกว่าข้างล่างเนี่ยมันเริ่ม เดือดแล้ว สัปดาห์ก่อนก็ต้องมา อันนี้เล็ง โอ้โห รู้บอกเลยว่า แข็งนะ ลงได้ อะไรยิงกันเหรอ
Tout le monde a bien été évacué?
ทุกคนอพยพไปยัง
Personne n'était présent.
ยกเว้นหนูนะ
Il y en a marre de la rigueur.
เดินทางตามไปเลย ของว่าง กินหนูเป็นของว่างแซวๆเล่นๆ กูจะแซวๆเล่นๆทำใหม่ๆ ตรงนี้เลยนะ ขึ้นฝั่งนี้ได้ มาดูฝั่งนี้หน่อย ไม่มีแอนิเมชันปีนขึ้นด้วยคือวาร์ปขึ้นนะครับ เฟดกล้องออกเพื่อวาร์ปขึ้น น่าจะอย่างนั้นนะ ฝั่งนี้ดิ มีอะไรไหม น่าจะมีนะ โอ้แล้วไฟฉายมึง ทางนี้เหรอ มีอะไรไหม
Il y a du matériel militaire caché sur les quais.
มีอุปกรณ์ทหารซ่อนในเกะได้ไงอะแปลกจังนะ เขาไปยิงอะไรอะ กระสุนครับ64 นัดว่ะ อยู่ในรังเพลิงอีก6 นัด34 34ดิ64อะไรวะตามัวจัดเลย นายต้องวิ่งไปทางนู้นครับ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่มีอะไร
C'est la 10e intervention en 3 jours. Avec autant de perturbations, il faudra bientôt une seconde équipe.
Est-ce une façon subtile de me dire que tu es fatigué?
จากการทีม 2
Je te taquine.
เพราะเขาว่าคุณเหนื่อยแล้ว
Tu sais comme ce métier est risqué.
ฉันแค่รอคุณเล่นนะ
Rares sont ceux qui ont le tempérament et les aptitudes pour y parvenir.
งานนี้มันเสี่ยงมาก คนที่เก่งนั้นถึงจะทำปฏิบัติสำเร็จได้
Hier, j'ai manqué l'anniversaire de ma petite.
Ah, j'espère qu'elle ne t'en a pas trop voulu.
Pas grave,
พวกบางหัวพลาด เนี่ย
il y en aura d'autres.
เขาจะต้องโทษคุณเหรอ ผมว่าซับเร็วไปนิดนึงนะ ยิงเล็งแล้วก็ยิง โอ้โหเล็งยากอยู่นะ โอ้ใส่สุดอย่างนี้ด้วย เยี่ยงบ้าไปแล้ว ใส่สุดยากเลยครับ ต้องกดถูกจังหวะด้วยไม่งั้นไม่ใส่กระสุนให้ Quick Time Event อย่างนี้เลย มีเชี่ยอะไรแน่ๆ บอกเลยว่า ข้างในมีตัว ได้ยินเสียง แต่เปิดไม่ได้ เกี่ยวกับซอมบี้หรือเปล่านะ ฮะแน่
Par contre, c'est une autre histoire.
เมียฉันก็อีกแบบหนึ่ง
Ce métier ne laisse pas beaucoup de place pour la famille.
ฉันรู้ว่างานของคุณเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอครอบครัวเลย
Protégé.
Je parie que ça lui
เออก็ใช่นะ
N'y pense pas pour l'instant.
เธอไม่เป็นไรหรอกคิดถึงตอนนี้เถอะ
Probablement besoin d'un petit coup de jus.
เราใช้พลังงานนั้นนิดหน่อย ใช้พลังงานเหรอ ชาร์จแล้วยิง อ๋อ เชี่ย ไป แหลมเลย แล้วไงอะ ไฟเขียว แล้ววิ่งไป มันมืดใช่ไหม อ๋อ มันมืด มันมืด ช่วยด้วย ช่วยด้วยก็ได้
Je croyais que tout le monde avait évacué.
ถึงว่าทุกคนอพยพหมดแล้ว
Charles,
ทำไมยังมีอยู่กะชาวเกิดอะไร ขึ้น
Il y a quelqu'un dans les tunnels.
มีคนอยู่ในอุโมงค์ไปช่วยเขาเร็ว
Où êtes-vous?
กำลังไปกำลังไปอยู่ไหนอะ ใจเย็นดิกูกำลังไป ตายห่าแล้วมั้งนะ มันอยู่ไหนล่ะ ตรงนี้เหรอ โอ้โหทางมึงใช่เลย ยิง รีโหลด เสียง
Il y a du bruit dans les conduits.
มีเสียงอยู่ในท่อ
Reste tout de même
อาจจะเป็นหนูก็ได้ ระวังตัวไว้ หนูเชี่ยอะไรเสียงอย่างนั้นไอ้สัตว์ อะไรอะ RT กระทืบ เบรอแมงปิวกระเด็นด้วย แจกกระสุนอย่างนี้ เตรียมตัวเลยครับ เย้ย โอ้ย เพีย แก๊สพิษ เฮ้ย ยิงดิ ยิงดิ แจกกระสุน เสียงเชี่ยอะไรวะ ไปเลย กระทืบ <laughs> หนู หนูจริงด้วย ต้องมีตัวส้นตีนอะไรแน่ๆ เข้ามาในประตูแง้มเลยนะ ระวังไว้ก่อน เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ หลุดเองไอ้เหี้ย ไม่มีอะไร แปลกๆแล้ว
Iris, c'est pas les rats.
ไอริส ไม่ใช่ หนู
Ça ressemble à un code 2.
เดี๋ยวจะเป็นโค้ด 2
Pas eu le temps de bien voir.
ดูไม่ค่อยดีเลย
Trouver la personne. Elle est en danger.
หาเธอก่อน เธอเนี่ยอันตราย
Il y a du sang.
มีเลือดด้วยมีคนบาดเจ็บ มันจะออกเหรอ ซึ่งมันจะออก โอเคไปละ
Ok, tout est prêt dans le monte-charge. Récupère ton matériel.
Merci.
อุปกรณ์วะ save ดิ save ในการดูหนังสือพิมพ์โอ้โห นะนั่งชิลตายห่าแล้วเมื่อกี้เจนั่นนะ ต้องรีบไปช่วย กระสุนเต็ม โอเคมีคลาสอุปกรณ์ด้วย ถือว่าอัปเดตในอนาคตนะ อะไรอะของ ใช้ได้ โอเคไม่มีอะไร ข่าวข้าวเฉย เข้ามาดูดิ นี่อะไร ต้องเติมพลังงานห้องนู้น คัดซีนว่ะ มาละ นั่นศพ
Nom d'un chien.
ชิบหายแล้ว
Il est mort.
เขาตายแล้ว วะ
Une équipe. Et qu'elle soit vigilante.
ส่ง ทีมมา
Je suis pas seul dans ce tunnel.
ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในอุโมงค์นี้แล้ว
Je le répéterai jamais assez, mais sois prudent, Charles.
ฉันพูดบ่อยไม่ได้แล้วก็ระวังไว้แล้วกัน ตาค้างด้วย ตายไม่ดีนะ น่าจะเป็นคนที่ตะโกนขอความช่วยเหลือ นั่นไง อะไรอะ มาละ เดี๋ยวตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยว มึงมาจากไหน ไอ้เหี้ยยิงยากโอ้โห มึงโอ้โหมันเล็งยากมากไอ้เหี้ยทุกคนครับเล็งยากมาก มัน ไม่หันให้
Nom de Dieu!
แม่งเอ้ย
Dieu! J'ai jamais vu ces créatures.
แม่งเอ้ยไม่เห็นตัวบ้าแบบนี้มาก่อนเลย ตัวเหี้ยอะไรล่ะ มันคือตัวอะไร
J'ai l'interférence devant moi.
เหมือนเห็บ
Bien. Tu as
ไม่ใช่มาเจอตัวที่บ้าเลยเนี่ย
Oui. Je vais les installer autour.
มีอะไรไหม
Fais attention à toi.
โอเค แต่ฉันต้องเซตระเบิด EMP ไว้รอบมัน ระเบิด EMP เหรอ นี่ไง
Iris, tout est en place.
โอเค ทุกอย่างเซตแล้ว
Il ne reste plus qu'à leur donner un petit coup de jus.
ดี ต้องใช้ boost นิดนึง Activate EMP Beacon with your Electronic Weapon อ๋อ นี่ยา นี่ยา ยังไงอะ ยังไง อ๋อต้องยิงต้องยิง โอเค เหมือนประตูมิติ จะบอกนะแม่งมา กูว่าแล้ว โอ้โหมันก็เล็งยากเกินไอ้เชี่ย ตาย มนุษย์เห็บ ไม่ใช่มนุษย์เห็บตัวเห็บ ไอ้พวกเห็บมึงมาขวากูรู้ ไอ้เชี่ยเลยเนี่ย กูงงหมดละ ไอ้เหี้ย เล็งยากเหลือเกิน หมดยัง ประตูมิติอะไรวะ มีเสียง
C'est bon,
อ๋อจบแล้ว
c'est fini.
มันจบแล้ว
Tu vas bien? Tu peux retourner à la cité.
คุณโอเคหรือเปล่า
Mon capteur détecte une seconde anomalie au sud.
กลับไปในเมืองเดี๋ยวนี้เลย เซ็นเซอร์ฉันบอกว่ามีอะไรผิดปกติที่คุณ
Je peux continuer.
เอาละโอเค
Ça n'en finit jamais.
ฉัน กำลังไปมันจะไม่จบแน่
Tu as fait du bon travail. Je commence à rédiger mon rapport.
คุณทำงานได้ดีแล้ว ไงต่อ กลับใช่ไหม ส่งน่าจะกลับแหละ เราทำงานปิดจ็อบแล้ว รถไฟมา
Mon Dieu, c'était quoi?
พระเจ้าช่วยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันมา ดับ
Iris, vous êtes déjà intervenu?
ฮัมไอริ สเกิดอะไรขึ้น
Je n'ai pas eu le temps d'envoyer mon rapport.
Le corps s'est perdu.
แย่มากเลย ศพหายไปแล้ว
Comment ça? Ça n'est jamais arrivé avant.
อะไรนะ มันเกิดขึ้นได้ไงอ่ะ
Montre qu'il a bougé. Je vais les gérer.
ดูเหมือนว่าศพขยับเอง ได้
Je ne sais pas à quoi tu as affaire. Tu ne devrais pas y aller seul.
ฉันไม่รู้ว่าคุณเจออะไร อยู่แต่ว่าระวังด้วย
Tout va bien se passer. Je sais ce que je fais.
ทุกอย่างไม่เป็นไรฉันรู้ฉันทำ
Très bien, mais prends une pause avant.
อะไรอยู่ ดีมาก ขอบคุณที่ชม
C'était quoi cette chose?
เชี่ยนั่นอะไรอ่ะ
Qu'as-tu vu?
Je ne suis pas certain. Attends.
ไม่ทันเห็นไม่รู้แป๊บนึง เชี่ยแต่ผมไม่ทันเห็นด้วย ส่งให้เป็นบอสไฟป่ะ ศพมันหายวะ แต่ศพอันนั้นมันขยับได้วะ มันไม่ปกติ มันกลายพันธุ์สุมันกลาย พันธุ์
Je vais devoir me déplacer. Ça dégénère là-haut. Il commence à lancer des pavés.
ขอโทษที ฉัน ต้องไปแล้ว
Tu dois traverser la cité.
ที่นี่มัน หนักมาก
Je coupe la radio.
Bien, fais vite.
ดีเร็วๆรีบไป เชี่ยเลยเต็มเลยไอสัตว์ ยิงไม่โดน โอ้โหไอ้เหี้ยตัวเล็กแม่งอย่างเหี้ยเลย กูช็อตกูช็อตกูช็อต ฉีดยาก่อน อ๋อหลายตัวเลยสิเนอะหลายตัวกันไปนะมึงอะพวกมึงอะฮะ โดนกูเดี๋ยว ช็อตแม่งเลย เหี้ย ศพหาย แสดงว่าไอ้ศพส้นตีนนั่นโดนน่าจะโดนยึดร่างไปแล้ว เจออีกศพหนึ่ง อยู่นี่นี่เอง โอ้โห ชัดละ มองไม่ปกติ โอ้โห โอเค จัดไป1ดอก2ดอก3ดอก ช็อตเลย มันไม่จบง่ายๆหรอก โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด มันพ้นกดด้วย เย้ย โอ้ยอีชิ้นนี้ก็พ่นไอสัตว์โดใส่นั่นอะ จิ้ม จังหวะมันล้มเนี่ยกูซ้ำ แม่งก็ตอบด้วยอ้าวตายเลยดีกว่า โอเคไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นได้อยู่ โอเคเราวนมาตรงทางออก ดูทรงน่าต้องกลับไปแล้ว ทีมที่ติดต่อเราไม่รับสายวะ ผมว่าพวกเราน่าต้องกลับไป โอ้กระจายเลย มีใครอยู่นี่ไหมได้ยินไหม มันมีแต่เลือด เชี่ยนั่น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  ไอตัวเชี่ยนั่นอีกแล้ว โอ้มันเยอะจังอะ ไอเชี่ยมันมีอีเมลซีให้ก็ดีอยู่ ลบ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  ชื่อสมมติ เกใส่ตุน อีเมลซีให้หน่อยอีเมลซีให้หน่อย นี่ อีเมลซีให้หน่อยสิ แรม ส่วนเยอะๆ พระเจ้าชาลส์เธอยังอยู่ ใช่ใช่ใช่
Une équipe sur les quais immédiatement.
ส่งทีมมาด่วน การติดเชื้อมีสิ่งมีชีวิตเป็นคนทำ
Faille au plus vite avant que d'autres n'arrivent.
ฉันต้องจัดการก่อนนะอีกทีมยังก่อนมันจะมาถึง อีกทีมกำลังไป
Insiste auprès des équipes. Qu'ils soient prudents.
เอาละ
Je n'ai jamais vu un truc pareil.
บอกให้อีกทีมนึงว่าระวังด้วยว่าเขาต้องระวังมากๆ
Du nouveau matériel dans la salle de repos de la
RTPP Break Room
Merci.
ขอบใจมาก save เลยสัตว์ ไม่ได้ละ ตัวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ นะ ต้องใช้ยาของ
Il n'y en a pas suffisamment. Je risque de tomber malade.
ไม่พอหรอก supply พวกเนี้ย มันต้องหนักแน่ๆมีอะไรเหรอ ทุกอย่างโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละ ของ
La porte est bloquée.
มันล็อก
Je t'entends très mal.
พูดรู้เรื่องไม่ได้ยินพูดอะไรนะ
Tu peux répéter?
พูดดีสิ มันถล่ม
Il y a eu des éboulements. Les voies sont bloquées.
แล้วเหมือนจะเป็นแลนสไลด์ทาง ถูกปิด
Je vais trouver une solution.
ต้องหาทางไปทางอื่น ไอ้เชี่ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว มึงอีกแล้วยิงขาแม่งเลย ตาย ตายไหม ไม่ตาย ยิงยิง ยิงมันสิงศพมันสิงศพ มันยึดร่าง โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เพลงมึงจบงี้เลย
Iris, si tu m'entends,
อีลิสได้ยินไหม
peut-être trouver un chemin.
จะต้องหาทาง
Iris, j'ai trouvé un chemin, je m'avance.
อีลิส ฉันเจอทางแล้วกำลังไปอ๋อ นี่ไงศพหนึ่ง หลังกูเหรออย่าเพิ่งโดดไอสัตว์กระทืบแม่ง ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มันสิงร่างคนว่ะ โอเค รอยเลือด รอยเลือดมาทางนี้ ไฟฟ้า ไปยังไง ดูเหมือนว่า มันยังไม่หมด ไฟฟ้า วิ่งไป นี่แหละ
Foutu radio.
ทีม วิทยุเวเลยมันเราตอนนี้เราฟังไม่รู้เรื่องแล้ว อะไรข้างใน น่าจะอันนี้แหละ โอเคต้องใช้อันนี้เข้าไป โอเคทะลุกัน โอเค ทางนี้ มัน ไปยังไงได้บ้างวะ ประตูมิติโอเค ทางโดนปิดแล้ว
Je ne suis pas assez payé pour ce travail.
โอ้ฉันไม่ได้โดนจ้างให้มาทำงานนี้ ค่าจ้างกูไม่พอที่มันต้องมาเสียแรงที่นี่ มึงขยับเยอะเหลือเกินไอ้พวกเหี้ย ยิงขาแม่ง โอ้ยไอ้สัตว์เยอะเยอะเกินไป ไอ้เชี่ยมันยิงไม่โดนอะ แม่งเล็งโคตรยาก เวลาผมหันจอยอะ มันอืดมากเลยดูดิบางทีมันเร็วบางทีมันช้าเว้ย ต้องตั้งเสาก่อน กระสุน ต้องรีบตั้งเสาแล้ว พอไหม น่าจะยังไม่หมด ไข่แม่งเต็มเลย ตั้งตรงไหนอีกอะ อะไรวะ ฮะ เอา ยังไงต่อวะนะ เอาแล้วก็เริ่มงงแล้ว ทางนี้อะไม่ใช่ ทางไหนแล้วกูงงเลยเอ้า ข้างล่างเนี่ย อ๋อข้างล่าง สองฝั่ง กี่ฝั่งกันแน่ฝั่งเดียว โอเค นี่มีของ ปึ๊บ นี่มีของจำ กระสุน แล้วก็ทางนี้ ไม่โดน เชี่ยมันออกมา มันออกมามันออกมาไอสัตว์โดนอะไรเนี่ย ไอเชี่ย โอ้โหเยอะเลย ไอชิบหายละ ยิง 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 มันเล็งยากเกินไปไอ้เหี้ย ยิงขาแม่ง ยิงขาแม่ง มึงจะตายไหมมึงจะตายไหม ติดเชี่ยอะไรเนี่ย แสบตาเหลือเกิน ขวามา เอ้ย โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเยอะไปละ กูรู้มึงยังไม่ตาย ตายแล้วนี่วะ ต้องเคลียร์ให้หมด นิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเค หมดสักทีไอริส
Iris, si tu m'entends, tout ça est terminé.
แล้วมึงก็ไม่แปลกูด้วย
Quelle journée.
จบงานแล้วไอ้เหี้ยกูกลับบ้านแล้วไอ้สัตว์ ประมาณนี้แหละ ยังไม่หมด